ตัวเล็กซ้อนได้ไหมวะ จะได้ไม่ต้องก้ม
เอามา เดี๋ยว
ไม่เดี๋ยว
เดินวางก่อน เอานอนลงไหมเอาลงนอนลงไหม
ตัวเล็กเลื่อนดิ ขยับกล้องให้นะคะลูกค้า เอวยืดนะคะลูกรีวิวส่งฟรีนะตัวนี้ป้ายดาวนะคะลูกค้าเป็น cotton ลินินนะ
ไปดาวจ้าดาวขาว
cotton ด้วยลินินด้วยประมาณนั้นนะคะผ้าสวยนะคะป้ายเขียน cotton นะ รีวิวรอบที่2แล้วนะคะลูกค้า
ลูกค้า ยางดี
ผ้าสวยสะอาดนะคะลูกค้าป้ายนี้นะ
โอ้ยสวยด้วยตัวนี้
ส่วนใหญ่จะออกเป็นทรงบอลลูนแล้วก็เน้นพื้นลายจะน้อย
ขาจ้ำด้วยลูกค้าตัวนี้สวย สวยมาก
ผ้าใหม่
ผ้าไม้ใหม่
ของเพิ่งมาด้วย เนี่ยจะเป็น cotton แล้วก็จะเป็นลินินแล้วก็อย่างนี้ลินินผสมนี่
เนี่ยลินลาย ลินลาย
ลินินลายอย่างเงี้ยนี่ลินิน กางเกงแบบนี้นะคะลูกค้าใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้
ใส่ทำงานได้เที่ยวได้ลูกค้าใส่ได้ทุกอย่างลูกค้านี่สวย ซีดแล้วก็เป๊ะเลย
เป๊ะ
เป๊ะมาก
คละไซนะลูกค้า เนี่ยสวย ลินินเขียว
มีสม็อกด้วยนะลูกค้ามีสม็อกนี้นะ
ลินินเขียวสวย
หลวมไปก็สม็อกได้
ลินินเขียวสวยมาก ลินินมันจะยับอย่างเงี้ยยู่
เนี่ยดูนี่ลูกค้าลายลินินลาย
ผ้าสวยนะลูกรีวิวส่งฟรีลูกค้าค่ะ
น่ะลูกค้า
งานกระสอบมีลินินปนค่ะพี่ตัวนี้มีลินินปน ตัวนี้จะมีลินินปนนะคะเป็น cotton ลินินใช่
เนี่ยลูกค้า
ตัวนี้ของเพิ่งมาแล้วหนูก็พอดีล็อตนี้มาหนูก็เลยเปิดให้ดูอีกลูกนึงนะคะเป็นงานล็อตใหม่เพิ่งมาก็เลยเปิดให้ดูว่า test ไปดูว่าล็อตนี้สวยเหมือนเดิมไหม
สวยลูกค้าเป๊ะ
ตัวนี้ขายดีนะพี่แป๊บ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 หมดละ
เป๊ะ
เหลือไม่เยอะเลยของลงเมื่อวานนะคะของใหม่ๆเลยลงเมื่อวาน มี cotton มีลินินนะคะลูกค้า แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงบอลลูนซะส่วนใหญ่ทรงแบบทรงทำงานสะโพกอย่างเงี้ยค่ะพี่ สะโพกทิ้ง
ใส่ทำงานได้เที่ยวได้ตัวเดียวจบลูก่ค้าไม่ต้องไปแบบโอ้โหจับใส่จับใส่
ใช ทรงเอวสูงนะลูกค้านะ
เพราะมันเป็นยางยืดลูกค้าจับใส่จับใส่จบ
เนี่ยลินินอันนี้ก็ลินินลูกค้าสีแบบพีช ลินินสีพีชใครจะเอาลูกรีวิวแจ้งนะพี่นะส่งฟรีนะ
อ้าว อันนี้ก็สีอะไรสีกะปิเหรออย่างเงี้ยสวยลินิน
เนี่ยเป็น cotton อย่างเงี้ยค่ะ
ลินิน อันนี้น้องดอกก็มาน้องดอ่
ใช ส่วน
กน้องดอก
ลายน้อยส่วนใหญ่จะแบบเน้นพื้นซะมากกว่านะคะใครไม่ชอบลายเน้นพื้นก็เล่นกระสอบนี้ได้นะพี่นะ
สีแดง
หนูว่าผ้าเขาสวยแล้วก็
สะอาดลูกค้าใช้ได้สภาพดีนะ
ฉ่ำดีค่ะ ลินินก็มีปนด้วย
สภาพดีเลยแหละลูกค้า
ใครจะหาลินินล้วนหนูบอกเลยว่าไม่มีแต่ถ้าลินินปนอ่ะกระสอบนี้เล่นได้นะพี่นะ
ใช่
ลินินปนแล้วก็ผ้าใหม่
เยอะอยู่ ลีนินผสมเยอะลูกค้า
ทรงแบบบอลลูนเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เน้นพื้นใครชอบแบบแนวแบบนี้นะพี่ไม่ค่อยชอบลายเยอะตัวนี้หนูแนะนำงานดีผ้าใหม่เอวดีด้วย เอวดียาตาล่อนเอวซิ
เอวดีดีดี
ลินินปนเยอะเหมือนกันนะพี่นะแต่ปนมากปนน้อยพี่ไปลุ้นในกระสอบอีกทีเขียวแต่ปนแน่นอน
นี่
แล้วก็เป็นทรงเอวสูงนะคะลูกค้าลูกวัยรุ่นใส่วินเทจได้ผู้ใหญ่ใส่ได้จ้ะ
เพราะใส่สบายสบายลูกค้าไม่ต้องพิธีรีตองเนาะ
ตัวเนี้ย ใช่พี่จะขายได้ทุกวัยเลยทุกกลุ่มลูกค้าเลย
ใช่ ใส่ไปมันเป็นยางยืดลูกค้าเป็นเอวยืดสบาย
ขายผู้ใหญ่ก็ได้ เด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้นะจ๊ะปนแบรนด์อยู่แล้วลูกค้า
ใช่ มันหลวมไปแล้วก็สม็อกเอวลูกค้านี่มีสายลงสายรูดลินินดำ
เนี่ยตั้งกี่ตัวแล้วเพิ่ง นี่ลินินนะอย่างเงี้ยก็ลินิน
ลินินดำ ใหม่มากเห็นไหม
ให้ดูก่อน
น่าใหม่
ลินินจริงๆนะลูกค้า
ใหม่ด้วยเป๊ะ
ส่วนใหญ่จะพื้นจะมีลายน้อยมาก เนี่ยค่ะ แล้วอย่างนี้ก็คือคอตตอนเนาะเนี่ย
คัตตอนคัตตอน
คอตตอน
คัตตอนลีนินนะมีสองอย่างนะดูแล้ว
ประมาณเนี้ยใช่
ใช่
ส่วนใหญ่จะมีสองผ้า
คัตตอนกับลีนินน่ะลูกค้ามีขาจงขาจ้ำด้วยนะ
แล้วคือผ้าสวยเอวดีเอวล่อน
โอ้โห ดูสิ แท้เลยเนี่ย
เอวตึง
ลีนินตัวนี้ลูกค้าดู แท้เลยล่ะใหม่กิฟ ลูกค้าดู
อย่างนี้ก็ลินินผสมค่ะลินินผสม
ใหม่มาก
เนี่ยอย่างเงี้ยจะเขียนว่าลินินผสมข้างใน
ตลอนครับตลอน
ลินินผสม เนี่ยสวยลูกค้ามันจะเป็นลายด้วยนะตัวนี้ ลูกรีบไปส่งฟรีนะลูกค้าตัวนี้งานขายง่าย
ลูกค้าสวยลูกค้ายางดูยางลูกค้า
2,800 ต่ออ๋อลูกค้าไม่จำเป็นต้องซักนะเอาจริงๆพี่รีดขึ้นขายได้เลยการจะซักหรือไม่ซักอันนี้ขึ้นอยู่กับต้นทุนลูกค้าด้วยนะคะแต่งานอันนี้ไม่จำเป็นต้องซักเลยพี่รีดหน่อยผ้าจะดูใหม่แล้วสวยขึ้นถ้าเอาไปซักผ้าก็จะไบรท์ขึ้นแต่คือมันไม่ เนี่ยมันเก่าเหรอพี่มันไม่เก่านะคือแต่พี่ถ้าพี่รีดอะผ้ามันจะกริบกว่านี้ค่ะ 2,800 ลูกรีวิวส่งฟรีจ้ะ
2,800 รีวิวส่งฟรีนะลูกค้าส่งรอบวันนี้เลยนะทันอยู่นะ
ลูกรีวิวส่งฟรีนะ ลูกรีวิวส่งฟรีลูกค้าค่าส่งบางคนก็คุ้มแล้วนะลูกค้านะ เนี่ยป้ายคือปนแบรนด์นะลูกค้าไม่ต้องห่วง ปนลินินอย่างเงี้ยเรียกลินินยาย
ลินินเหลืองลินินลินิน
ลินินลายลินินผสม ข้างในอะค่ะมันจะเขียนส่วนผสมเอาไว้ เพราะลินินเขาจะยับง่ายหน่อย
มันต้องรีดนะลูกค้ารีดอย่างเดียวพอแล้วไม่ต้องซักหรอก
ไม่ต้องซักหรอกลูกค้าเอาไปรีดก็พอผ้ามันไม่ได้
เราก็จะเลือกหาตัวไหนที่สมควรที่จะซักอะเนาะ
ใช่
เนี่ยลูกค้าไม่ต้องซักทุกตัวหรอกนะ
บางตัวมันป้ายห้อยอ่ะพี่ไม่ต้องซักเลย
ถือว่าสะอาดนะลูกค้า
สะอาด
อาดนะไปเนี้ย
สะอาดมาก
น้อยมากที่มันจะเลอะนะ น้อยจริงลีนิน
ซึ่งจริงๆอ่ะมันมีเลอะอยู่แล้วแหละบ้างเพียงแต่ว่าน้อยมาก
ลีนิน
ลินินคือไม่น้อยเลยนะพี่นะลินินเยอะอยู่นะ เนี่ยค่ะนี่ก็ลินิน
ลินินเยอะลูกค้า
คือถ้าชอบแบบว่า ขายได้ทุกกลุ่มลูกค้าแล้วขายง่ายขายสบายนะลูกค้านะกางเกงเอวยืดคือตอบโจทย์เลยนะคะ ขายได้ทุกกลุ่มเลยแล้วก็ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้ลูกค้าหนูบอกลูกผู้ชายมาขอซื้อนะใส่ไปทำงาน
ใส่สบายสบายไงลูกค้าไม่ต้องไปเกาะตะโพกตะขอเนาะ
เพราะหลายคนแบบว่าสะโพกใหญ่ เนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่มันเป็นงาน
ของผู้ชายใส่ได้เลยนะพี่ไม่ใช่ว่าขายผู้หญิงอย่างเดียวนะ
คนตัวใหญ่ก็ขยายได้อีกลูกค้าตัวเล็กก็หุบลงมาอีก
ผู้ชายก็ขอซื้อ คือหลายตัวมันเป็นทรงทำงานได้เลย
สวยอ่ะลูกค้า
ขายแบบราชการก็ได้หรือว่าวัยรุ่น หนูบอกเลยวัยรุ่นก็เล่นประมาณ 150 ตัวค่ะ พี่น้ำฝน ทักแชทแอดมินเลยนะคะเดี๋ยว ทักในข้อความให้ ประมาณ 150 ตัวตัวนี้ขายง่ายพี่ไอ้หนูเชียร์เพราะงานผ้าเขาสวยแล้วใหม่จริงๆ
เนี่ยลินินดำลูกค้าลินินดำดู
ส่วนใหญ่ก็คือ ขายง่ายเป็นทรงเอวสูงหมดเลยนะคะทรงบอลลูนอย่างเงี้ยสีสันพี่ก็ขายกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นได้ สีพื้นๆก็คือขายผู้ใหญ่ได้ด้วยแล้วก็ทำงานได้ด้วยลูกค้าในสีเขาหวานหวานจะตาย
นี่ลินินลูกค้า
เรายังไม่เคยถ่ายรีวิวตัวนี้เลยนะเนี่ยนี่ก็ลินิน
เนี่ยเอาลินินไปขาย
สวย
เนี่ยลินิน
ลินินอ่ะมันขายยากคือ
เยอะมาก
ลินินมันจะยับไหมพี่เวลาวางมันจะดูไม่สวยแต่ถ้าเกิดพี่เรียบนะผ้าเขาขึ้นเงาแล้วสวยมากนี่ก็ลินินลาย
เนี่ยลูกค้าดูดิ ลินินลายลูกค้าดู ถ้าไอ้ยับยับน่ะใช่เลยลูกค้า
ไอ้ยับอะคือลินิน
ใช่เลยลูกค้าดูไม่ยากนะ
ใช่ อันไหนยับยุยุลินิน
อันไหนที่เวลาวางแล้วก็ยุ่มก็ยุ่มมันอ่ะใช่
เนี่ยลูกค้าสวยผ้าใหม่
ค้าแบรนด์นะลูกค้านะไม่ค้าแบรนด์ค้าไซส์นะ
เยอะมากลูกค้านะ
เนี่ยได้ครึ่งลูกอยู่เลย
100 กว่าตัวนะ เนี่ยลูกค้าอุ้ยเหมือนของหนูเลย
ได้ครึ่งลูกไม่ถึงครึ่งลูกเลย
เนี่ยลูกค้าดูสีอย่างเงี้ยสวยนะกำลังเล่น มัวแต่ present ยังไม่หมดเลย
นี่สวยเยอะลูกค้าเยอะ
เนี่ยเดี๋ยวยาย
อ้าวลืมไปโถ
ข้างล่าง
ที่ว่าเหลืออีกลูกหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งที่ไหนได้ อุ้ยสวยเนี่ย
สีหวานหวานยาย
นี่เก๋มากเลยตัวนี้ลูกค้าดู
สวย
นี่ สายสมองสม็อกอึ๊บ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 ได้
สวยมากเอาวางป้าย
ป้ายนี้จ้าน้องดาวน้องดาว
สวยแล้วพี่เนาะประมาณ150ตัวลูกค้าใครเอาอีกบอกนะหนูเปิดรอบ2แล้วงานเขาค่อนข้างนิ่มและสวยมากนะคะจะเอาก็ทักแชทได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ